เอา เอา เอาเอา
ดึงดึงมา
อ่าอ่า
<laughs> แก้วมึนครับ เออแก้วหวัดดี
เอาพี่ป้อมถวายเลยพี่ป้อมถวายแล้วเอา
บ้านนี้
หลวงตาหลวงตามนมนมน
มีแต่ช้างดื้อๆครับ
มนรับทางนี้นะครับมนขอโทษมนมาทางนี้หน่อย หลวงตามนมนเตรบานจอมตัวให้มาจอมตัวให้
บนสูง
พี่ป้อมมาเลยป้อมมาเลย
บน บนมา
ส่งมาส่งมาลูกมานี่มานี่มานี่มาส่งมาปุ๊บส่งมา
ส่งไป ส่งไปส่ง
มานี่มามานี่มามานี่มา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 ถวายหลวงตาเออ เอาลูกอ่ะ
เอ๊ะ
อ่ะ
เอาบนสูง
ลุงป้า
สูงมาบนสูงมา
ส่งมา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 นี่มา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 มามานี่มา
ส่งเราส่ง ส่งไป
มามา มามาเลยมามามา
ส่งไป
มาส่งมามามานี่มามาถวายหลวงตาหลวงตามานี่มามามานี่มา
ส่งไปส่ง
มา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 เออ
อยากจะสามรอบอีก
อ่ะเอา เอานั่งลง เอานั่งลง นั่งลง ลงเออเอาละนั่งลงกัน
นั่งลง นั่งลง
ยะถาวาริวหา
นั่นน่ะอุยานยานยานที่พูด
สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
เอานั่งลงนั่งลง
อิจิตังปัตถิตังตุมหัง
นั่งลง
ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
นั่งลง นั่งลง
จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา ภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภะลัง
ไม่มีเสียง ครับ
ครับเสียงหน่อยนกครับครับเสียงครับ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  ครับครับ เอาเลยครับ ครับ เอาลุกขึ้นลุกลุกขึ้น เอาลุกอ่ะ มาป้อมมาไว้นี่
ใส่บาตรเสร็จแล้วครับ พี่ฟุกได้ใส่บาตร เอ้ยพูดผิดครับผมใส่ถวายซองด้วยมือตัวเองครับเนื่องในวันเกิดด้วย
สวัสดีค่ะคุณแสงดาว
ตัวสองตัวบน
ขอให้ครอบครัวน้องแก้วตาจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองขอให้พี่ฟุ๊กสุขภาพแข็งแรงจ้า สวัสดีค่ะคุณแสบน้อย
แก้วตากับนพรัตน์นี้
สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทั้งสาม
อีกไกลเลยครับกว่าจะสูงเท่าพี่ฟุก
พี่ฟุ๊กเนาะเมื่อสักครู่เมื่อเช้าเราก็ได้ทำบุญตักบาตรแล้วนะคะวันนี้ผู้ชายสุดหล่อนี่ถวายปัจจัย ซอง
อันนี้ก็ บ้าน พี่ฟุกนะครับ หลังหนึ่งเสร็จแล้วหลังหนึ่งขึ้นโครงครับ
อาบน้ำแต่งตัวให้หล่อๆเลยดูชุดหน่อยสิ โอ้ยมี ของดาว
แต่ก่อน แต่ก่อนเป็นหลังเดียวชนกันสองเสา ตอนนี้มาเป็นสองเสาสองหลังคาครับ ก็เป็นรูปเป็นร่างมาแล้วใกล้จะเสร็จแล้วอีกหนึ่งหลังครับ งาน วันเกิดพี่ฟุกวันนี้เราจัดกันเล็กๆนะครับไม่ได้จัดกัน ใหญ่โต แบบใหญ่หรือว่าช้าง เยอะครับผม มันเช้ามากด้วย ตักบาตรตอนเช้าเช้ามาก แล้วก็ มันก็เหตุผลหลายๆอย่างอยู่ครับบางทีก็ ก็เลยไม่ได้แบบเชิญ เชิญช้างเชือกอื่นมาร่วมงานนะครับ ก็ เอาคิดซะว่างานนี้เราจัดแค่ภายในครอบครัวครับ เราจัดเล็กๆ ขึ้นขึ้นบ้านพี่ฟุกก็ขึ้นวันนี้เหมือนกันนะครับ แก้วตา อยู่กับ อา เจ้าของพ่อสินทรัพย์ เนี่ยแล้วยืนนิ่งเลย มีย่ายืนนิ่งเลยครับ
แข็งแรงนะคะ Happy Birthday ค่ะ
แม่ต้อยก็ สิ้น อะไรอีกก็ไม่รู้ เอา นี่พี่ฟุก พี่ฟุกในชุดออกแห่งานแล้วครับ ชุดนี้เป็นชุดที่พี่ฟุกออกแห่งาน ถ้าเกิดว่า เราไปแห่งานแล้วก็ใช้ชุดนี้นะครับ แกตาก็มีชุดนะครับชุดเหมือนกันด้วย ชุดเหมือนเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าพี่ฟุกช่วงนี้ไม่ได้ ออกแห่งานนะครับ ช่วงนี้พี่ฟุกเขาจะ จำศีลอยู่บ้านดีกว่า ก็คือไม่ได้พาไปแห่ไหนครับ อันตราย อันตรายว่า พี่ฟลุ๊คอ้วนปีนี้อ้วนมากครับ อ้วนแบบอ้วนตุลุ อ้วนมากเต็มที่ ของเขาเหมือนกันครับความสมบูรณ์ อ่าไปแห่แบบแม็กไม่ได้อยู่บ้านประจำครับพ่อก็ เลี้ยงหลายตัวพ่อก็ไม่ไม่ค่อยได้จับ แม็กถ้าแม็กเลิกเรียนเอ้ยแม็กกลับจากบ้านแม็กจะมาจับไปขี่แห่งานนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ อันนั้นกำลัง เส้นธรณีหรือเปล่าแม็กก็ไม่เข้าใจ ย่าย่าพร ย่ากับแม่ต้อยกับอาอาเต๋าน้าต้อยพี่มิ้นเส้นนะ งานเล็กๆครับ เล็กๆพี่ฟลุ๊คไม่เคยได้จัด ไม่ค่อยได้จัดก็นานอยู่ครับ ครับ ปีนี้ก็จัดวันเกิดให้เขาพี่ฟลุ๊คอายุยี่สิบหกปีครับ ฟิล์มไม่ได้ว่าฟิล์มอะ หาฟิล์มถือกล่องให้บ่วะ หาฟิล์มถือกล่องให้บ่ หาหน้าต้อยว่า บ่หาฟิล์มถือกล่องให้บ่ เดี๋ยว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 ค่อยหน้าต้อยถือให้ ช้างตัวผู้เราต้อง save ถอย ต้อง save ต้องปลอดภัยครับ เพราะว่าเอาแต่ เราใช้แต่ แต่ยังไงแต่กำลัง ใช้แต่บังคับก็ไม่ได้ครับช้างตัวผู้ตัวใหญ่ <coughs> เราต้องดู <coughs> สิ่งแวดล้อมรอบข้างด้วย ดูความพร้อมของตัวเอง ถ้าเกิดพลาดมามันจะ วุ่นวายครับมันไม่ใช่ ไม่ใช่แบบเราล้มจักรยานนะครับที่แบบล้มมาปุ๊บ เราก็ ลุกใหม่ได้แผลแต่อันนี้คือช้างถ้าแบบ พลาดมานี่ ถ้าโชคดีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่โชคดีก็ สูญเสียมากเลยนะครับ อืมมาตรงช้าง กินหญ้า เอา ไปไปไป ไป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  เออ นี่ หาไปฝึก ถ้าพลาดมาแต่ละทีนะครับ มัน มีแต่ สูญเสียเลยนะครับถ้าเราโชคไม่ดี แต่ถ้าเรา เตรียมพร้อมเราแบบ มีความพร้อมรอบคอบ ถ้าเกิดว่า มีปัญหาจริงๆเรายัง ได้แบบ มีทางแก้ปัญหาได้ง่ายแล้วก็เราแบบเราได้เตรียมพร้อมเหมือนกับเรา แบบ จับทางกัน อะ ให้นาต้อยทายให้แหน่จัก สองนาทีนาทีหนึ่งหน้าวางบ่
มานี่มานี่
อาจัก
เอาลงเอา
หนึ่งนาทีสองนาทีนะ
สวัสดีค่ะคุณ
นาต้อยจักหนึ่งนาทีสองนาที
วิดีโอเหรอ
เขาถ่ายแล้วจะถือไว้เขา
เดี๋ยวให้เขาเบิ่ง
เบิ้งพี่ฟุกชุดออกงาน
อันนี้แต่งบ่เรียบร้อยแต่งบ่ครบ
อืมอันนี้แต่งแค่นิดเดียว
นี่มันสิบนาทีแล้วนี่
ไอ้อีกสองนาทีจะ
อ๋อ อีกสองนาที
เจริญขอให้ เมียมีความสุขกับบ้านหลังใหม่นะ
เบิ้งเบิ้งพี่ฟุกเบิ้งความรอพี่ฟุกในจักหน่อยจ้ะ ยี่สิบหกปีแล้วเคยเห็นบ่
<laughs> นะ
มีใครเคยเห็นไหมพี่ฟุกแต่งชุด
คนก็หล่อช้างก็หล่อนะคะ
หนึ่งเสียงเฮือ
ในบ้านสวยใช่ไหมพี่ฟุก
พี่ฟูขอให้เป็นเฮียใหญ่ของน้องๆตลอดไปนะคะ
คุณอ่านแม่ต้อยกันงาน
ผมแยกไปซักปุ้ยผม
สองแล้วนะ สองสองแบบกด
พูดมาพูดความ